สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะมาขอรีวิวเหรียญของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชของ ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน ดูสิครับสองเหรียญนี้เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญแรกสวยงามมากครับนี่เหรียญนี้ครับดูสิครับ เป็นเหรียญที่ยังไม่ทำการล้างนะครับ ยังมีรอยเปื้อนตั้งเยอะแยะเลย ถูกแดดถูกลมมา สารพัดครับ เหรียญที่สองก็เหมือนกันครับ ดูสิครับยังไม่ได้ทำการล้างเช่นเดียวกันครับ เป็นถูกแดดถูกลมมายับเยินอยู่ครับ แต่ก็สวยงามนะครับเนี่ยทั้งที่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลย ดูสิครับใสวิ้งอยู่เลยเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราทำงานล้างแล้ว ทุกอย่างจะสวยงามมากกว่านี้ ดูดีๆนะครับ เรามาดูด้านหลัง ของเหรียญครับ ด้านนี้นะครับ นี่ครับ เหรียญแรกนี้คือพ.ศ. 2557 ครับท่าน เหรียญที่สองนี่คือพ.ศ. 2558 ครับท่านดูสิครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ แต่มีรอยดำจุดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดอยู่เพียบเลยครับนี่เห็นไหมเหรียญนี้ก็เช่นกันครับ เป็นรอยดำเป็นจุดเป็นจุดเป็นเพียบเลย เพราะว่าผ่านการใช้มายับเยินนะครับ หลายปีแล้วที่ผลิตออกมา นี่แหละครับ แต่เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับน่าเก็บสะสมนะครับ แบบนี้พระเศียรใหญ่ อนาคตวันข้างหน้า ท่านคิดหรือว่า มันจะอยู่แค่หน้าเหรียญดูที่ขอบเฟืองนะครับ นี่ขอบเฟืองครับ ยังใสวิ้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ เหรียญบางนะครับเนี่ยไม่ใช่ เหรียญหนาครับนี่ครับ ยังสวยงามอยู่นะครับเหรียญแรกเห็นไหมสวยปิ้งอยู่เลย ขอบเฟือง ส่วนเหรียญที่สองนี่ครับขอบเฟืองก็เหมือนเดิมกันครับนี่ เหมือนกันเลยครับ สวยงามเหมือนกันครับนี่สวยงามมาก นี่ครับน่าเก็บสะสมมากเลยนะครับ แบบนี้ ถ้าท่านมีอยู่แล้ว ถ้าท่านมีอยู่แล้ว ท่านอย่าเพิ่งคิดว่า มันมีราคาแค่หน้าเหรียญนะครับ ไอ้หน้าเหรียญมันปกติธรรมดาครับ แต่ตอนนี้ ราคามันยังไม่มีมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเขาจะรับซื้อ จริงๆเหรียญพวกนี้นะครับ เขาจะชอบ UNC แล้วก็ชอบเป็นร้อยเหรียญด้วย เป็นร้อยเหรียญได้เยอะอุและก็ UNC มันคงไม่มีแล้วครับ UNC ตอนนี้ มันคงหมดไปจากกองกษาปณ์ไปแล้วครับ มันอยู่ข้างนอกหมดแล้ว ถ้ามันมีก็ถูกทำลายทิ้งไปหมดแล้วล่ะครับ ถ้าจะไปแลกก็ต้องมีแต่ เหรียญของร.10เท่านั้นแหละครับ ของพระบาท วชิราลงกรณ์ร.10ของเรานั้นเท่านั้นเองแหละครับ แต่ของพระบาทสมเด็จพระภูมิพลเนี่ยคงไม่มีแล้วล่ะครับ ที่เราจะไปแลกในกองกษาปณ์นู้น แต่ถ้าไปธนาคารไปแลกเหรียญที่ธนาคารอาจจะมีครับ เพราะว่าเหรียญ10 บาทที่ผมเคยไปแลก ก็ได้มา แต่ไม่เคยมีเหรียญ10 บาทที่หายากใน10อันดับเลยนะครับมีแต่เหรียญ ใหม่ๆทั้งนั้น เหรียญใน10อันดับมันไม่มีเลยที่ผมแลกมา2 ครั้งหรือ3 ครั้งนี่แหละถ้ามีก็ถือว่าผมโชคดีแต่นี่ไม่มีเลยนะครับ ถ้ามีก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเนี่ยบางเหรียญบางอันนี้ซะมากกว่าแล้วครับไป2-3 ครั้ง ผมลองไปแลกที่ธนาคารดู แต่กองกษาปณ์ผมยังไม่ได้ไปหรอกนะครับ ผมแค่ คุยกับอาจารย์ดูแค่นั้นนะครับนี่ครับปีพ.ศ. 2557 2557ดูสิครับก็สวยอยู่นะครับ กับเบื้องรอยกับเบื้องเป็น ใสวิ่งอยู่เลยนี่ครับขึ้นมานี่คือ แบบนี้น่าสะสมครับเราไปทำการล้างเรียบร้อยแล้ว มันจะใสวิ่งกว่านี้ครับแล้วก็ เก็บใส่ตลับอย่างดีเลยนะครับนั่นแหละคือ สิ่งที่ท่านต้องทำเพราะว่า เราต้องเก็บแบบนั้นมันถึงจะอยู่ได้นานครับไม่ใช่ว่าเราจะเก็บวันสองวันนะครับ ยังต่ำกว่า2 หรือ 3 ปีนู่นนะครับดีไม่ดีอาจจะเก็บนานกว่านั้นเพื่อให้ลูกให้หลานดูถ้าท่านไม่คิดว่าจะกิน กำไรในวันข้างหน้า ให้ลูกให้หลานของเราดูว่าครั้งหนึ่งเคยมีเหรียญแบบนี้ให้ดูเพราะต่อไปนี้คงจะไม่มีผลิตเราแบบนี้ออกมาอีกแล้วละครับท่าน มีแต่ผลิต แบบที่ อยู่เห็นอยู่ทุกวันนี้คือเหรียญรอ10นั่นแหละครับเป็นสภาพนั้นแหละครับ และดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับดูสิครับ ยังใสวิ่งอยู่เลย สวยงามมากนะครับเนี่ย ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่9เหรียญที่2ก็เช่นกันครับเป็นแบบเดียวกันครับแต่ว่าคนละพ.ศ.แค่นั้นเองครับสวยงามใสวิ่งอย่างนี้ครับน่าเก็บสะสมมากนะครับ